ติดถนนใหญ่ครับ รถเก๋งรถกระบะมาได้หมดเลยครับ เพียงแต่ว่าต้องติดต่อล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ที่เพจวนเกษตร ไผ่ซำสูง นี่เลยครับ อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น เป็นป่าไผ่อินทรีย์ที่ปลูกเองนะครับ โดยเจ้าของคือพี่สุชาติปลูกเอง จะกางเต็นท์บนอาคารไม้ไผ่ก็ได้ หรือจะกางเต็นท์ณลานกางเต็นท์ก็ได้ ค่าบริการถูกมากครับ เน้นอยากให้ใช้สินค้าชุมชน ถ้ามาหนึ่งคนนะครับ ค่าบริการเพียง สองร้อยแปด บาท ได้รับสบู่และแชมพูมูลค่า สองร้อยแปด บาท เหมือนพักฟรีเลยครับ มาสองคนค่าบริการ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ได้รับสินค้ามูลค่า สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท เหมือนได้พักฟรีเลยครับ ได้มาพักมาเยี่ยมมาชม แล้วก็มาอุดหนุนสินค้าของวิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืนซำสูงด้วยครับ
ของดีเมืองพระเจ้าใหญ่ สมุนไพรชาโค เยี่ยม
จุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือศาลากางเต็นท์กลางป่าไผ่เลยครับ แต่ยังไม่พร้อมให้บริการนะครับ ในจุดนี้โอกาสหน้าคงได้มีโอกาสไปกางเต็นท์ที่นี่ครับ การไปกางเต็นท์ที่นี่ย้ำว่าต้องติดต่อล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถ walk in ได้ ใครผ่านอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอซำสูงวิ่งไปทางอุดรธานีนะครับ ไปทางอำเภอกระนวน ก็แวะอุดหนุนสินค้าบริการชาวบ้านได้ หรือจะมากางเต็นท์ก็ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage ย้ำว่าไม่สามารถ walk in ได้ครับ ผมก็เลยกางเต็นท์บนศาลาอาคารไม้ไผ่นะครับ แต่จุดนี้เนี่ยนำเต็นท์แปลกเต็นท์เต็นท์โปร่ง <laughs> มากางเล่นๆดูครับ ในมุมที่นั่งพักผ่อนร่มเย็นกลางป่าไผ่ ถือว่าเป็นการกางเต็นท์คนเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศจริงๆที่ลองมากางเต็นท์ดู แต่เต็นท์ที่นอนก็คืออยู่บนอาคารไม้ไผ่นะครับ เพราะว่ามาคนเดียวครับ ก็เลยต้องนอนในที่ที่สูงๆหน่อยนี่เลยครับ กางเต็นท์โชว์ จากประสบการณ์กางเต็นท์มาหลายแห่งนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่ไม่ขี้เหร่ครับ ไม่ได้บู๊มากมายอะไร ห่างจากตัวอำเภอซำสูง สี่ กิโล แล้วก็มีไฟฟ้าชาร์จแบตได้ แต่อาจจะไกลหน่อยนะครับ จุดกางเต็นท์เนี่ยยังไม่พร้อมนักในเรื่องของการชาร์จแบต แต่ห้องน้ำมีครับ มีห้องน้ำทั้งที่เป็นรูปปล้องไผ่ นี่กำลังจะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำทั่วไปที่เราใช้ได้อีกสองแห่ง อีกสองห้องครับ รวมเป็นสามห้อง ก็ถือว่าเพียงพอถ้ามาสัก สองสาม คันรถก็ยังใช้บริการได้นะครับ แต่ยังไม่ได้มากมายถึงขั้นเป็นเทศกาล ยังเป็นการ walk in ไม่ได้นะครับ ย้ำว่ายัง walk in ไม่ได้ ต้องเป็นการนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ อยากจะให้เดินชมป่าไผ่ มีไผ่มากมายหลายชนิด แต่ไผ่ส่วนใหญ่จะเป็นไผ่กิมซุงอยู่ ทางพี่ชาตินะครับที่เป็นผู้ดูแลเป็นผู้สร้างสวนไผ่แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ย พี่เขาเป็นนักชีววิทยาครับ มีความรู้เรื่องไผ่พืชที่เกื้อกูลกันได้ แล้วก็นำไผ่มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าชุมชนครับ โดยนำไผ่ที่อายุมากแล้วเนี่ยมาเผาด้วยกระบวนการพิเศษ เพื่อให้ได้ถ่านที่มีความบริสุทธิ์สูงมากๆครับ แล้วนำไปแปรรูปบดละเอียดเพื่อทำเป็นสบู่ ทำเป็นแชมพู ครีมอาบน้ำ ให้เราได้อุดหนุนนะครับ การมาพักที่เนี่ยพูดง่ายๆว่าอยากให้มาอุดหนุนสินค้าของกลุ่มแม่บ้านของชุมชน โดยที่เหมือนกับกางเต็นท์ฟรีเลยครับ ค่าบริการจึงถูกมากครับ เพียงแค่ สองร้อยแปด บาท สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท หรือถ้ามาหลายคนก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อล่วงหน้าที่ แอทไผ่ซำสูง ทาง Facebook Fanpage ครับ นี่คือลานกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์ที่มีความสงบ มีความรู้ มีสินค้าดีๆ ให้เราได้แวะเยี่ยมชม แวะพักผ่อน แล้วก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอหรือตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นเท่าไหร่เลยครับ นี่คือลานกางเต็นท์ที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ